ศาสตร์นะครับผมจริงๆแล้วนอกจากเสื้อเขียวแล้วนะครับก็จริงๆแล้วตัวก็เขียวด้วยเหมือนกัน หัวเราะหัวเราะชอบใจชอบใจ ครับผม วันนี้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่อยู่สถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม ก็เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับตัวกันเท่าไหร่เพราะว่าการเป็นเด็กบ้านนอกนะครับไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้ามาในกรุงเท่าไหร่ นะฮะวันนี้ก็ยังไงก็ ฝากเนื้อฝากตัวแล้วกันนะครับก็ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาอยากจะฟังเพลงจากกันก็หยุดฟังได้นะครับผมไม่ว่ากันนะครับไม่เสียตังค์วันนี้โชว์ฟรีตลอดทั้งงานนะครับหรือว่าใครที่สนใจอยากจะ ชมว่าเกษตรศาสตร์เราดียังไงครับก็คือจะมีบูธด้านนี้เลยนะครับผมสามารถ ดูได้ว่าทำไมนะครับถึงมี เรียกว่าอะไรอ่ะ เรามีนวัตกรรมใหม่ด้วยอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้เห็นข้างหลังเวทีไปก็คือจักรยานครับเป็นบอกว่าเป็น1 ใน 7นะครับของสิ่งมหัศจรรย์ที่เด็กเกษตรศาสตร์เราคิดค้นขึ้นมาได้เป็นจักรยานไฟฟ้าครับผมขอเสียงปรบมือให้กับความภาคภูมิใจของชาวเกษตรครับผม เย้ นะครับเอาละครับผม ผ่านไปแล้ว2เพลงครับเพลงต่อไปเพลงนี้เป็นเพลงของกันเองครับผม ร้องกันได้ช่วยกันร้องนะครับ รู้ ฉันรู้ ว่ามันผิด แต่ความคิด ที่มันมากเกินตัวที่มี เธออยู่สูงดังดวงดาว คนธรรมดา อย่างฉันก็ทำได้แค่มอง แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจ ฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นดีอย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ ไว้ที่ แน่นอนที่สุดครับ การกระทำ อาจทำให้เราต้ ไกล ก็ไม่เสียใจ ที่ครั้งหนึ่งเราได้พบกัน โอ้ แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจ ฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ บนโลกนี้จะมีดวงดาวกี่ร้อยล้านดวงแต่ว่าฉันจะขอมา พิมพ์ไว้ในหัวใจ ก็ในกับเธอผู้เดียวคนนี้ตลอดไป ก็ฉันนั้นรัก
เธอทำให้ฉันละเมอเพ้อถึงเธอทุกวัน
อาจเป็นเพียงฝัน
แต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริง
แต่สุดท้าย
จะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้
ว่าฉันนั้นรักเธอ ฉันนั้นรักเธออาจเป็นเพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใดสุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ในใจ ฉัน ขอบคุณครับ อยากทราบว่าในที่นี้ใคร มีลูกๆหลานเรียนที่มอเกษตรครับ ขอดูมือหน่อยครับผม ไม่เกี่ยวกับผมผมไม่ใช่ลูกหลานนะไม่เกี่ยวกับผม มีใช่ไหมครับผมเป็นยังไงครับภูมิใจไหมชื่นใจนะลูกสาวน่ารักไหม ครับผมถ้าน่ารักก็อย่าลืมบอกกันบ้างนะครับผม โอเค แซวเล่นแซวเล่นชอบชอบหัวเราะครับผมวันนี้นะฮะ ดีใจจริงๆครับวันนี้ได้มีโอกาสมางานนี้แล้วก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับ ให้เรามาดูกันครับว่ามอเกษตรเรามีรุ่นพี่แบบนี้ได้ยังไงนะครับทำไมถึงมีพี่กันอยู่ที่นี่ทำไมถึงมีพี่กันวันนี้ก็เพราะมอเกษตรเหมือนกันนะครับทำให้กันได้เรียนรู้หลายอย่างมากมายนอกจากการศึกษาแล้วนะครับยังในเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆก็ถือว่าได้การศึกษาเนี่ยนะครับในการที่จะบ่มเพาะคนคนหนึ่งให้มีคุณค่านะครับผมจะบอกว่าการเรียนเป็นสิ่งสำคัญมากๆจริงๆนะครับผมเอาละครับเพลงสุดท้ายวันนี้ครับ อยากมอบให้คุณจริงๆครับวันนี้เพลงนี้มันมากไม่เชื่อลองฟังดู ครับ เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอผิดหวังฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน ฉันรักเธอ มากมายเท่าไร เธอเองก็รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน มากเท่าไร ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอคงจะหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและถ้าอดีตของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลยเอาขอเสียงคนน่ารักหน่อยแล้ว น่ารักจริงๆครับผม อ้าว ฉันผิดไป แต่ไม่ได้ตั้งใจ ต้นเหตุที่ฉันผิดพลั้งมันจะไม่มีอีกครั้งเธอโปรดมั่นใจ ฉันขอได้ไหม ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอคงจะหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและถ้าอดีตของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย เธอหากว่าเธอยังรักยังห่วงใย หากว่าเธอยังมีน้ำใจให้ฉันหน่อยอย่าปล่ ล่อยให้ฉันใจลอยตัวไป หากว่าฉันยังดีไม่พอก็จะขอทำดีให้เธอได้เข้าใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย คนนิ่งมากเลย สุดท้าย ช่วยร้องกัน เรียกฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอคงมันหมด แต่ถ้าตัวเธอยังรักกันห่วงใยและท่าทีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอคงจะหมดใจแต่ถ้าเธอยังรักกันห่วงใยและท่าทีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผม
ขอเสียงปรบ